โอเค เรามาต่อกันนะครับ ก่อนจะเริ่มขอทบทวนที่เราคุยกันไปครั้งที่แล้วก่อนก็คือ เรื่องแรกเนาะเราบอกว่าเราสามารถแยก Vector ให้มันกลายเป็นผลบวกของ Vector 2ตัวบวกกันได้ โดยที่เป็น Vector ที่มันตั้งฉากกันใช่ไหมเราทบทวนนิดนึงอย่างรูปนี้ก็คือเราบอกว่าเราแยก A ออกเป็น A1 และ A2 บวกกันเนาะโดยที่ A1 กับ A2 ตั้งฉากกันนะก็คือ A1 และ A2 อย่างในรูปนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราแยก Vector A ออกไปเป็น A1 กับ A2 บวกกัน โดยที่ A1 กับ A2 ตั้งฉากกัน เราสามารถบอกได้เลยว่า A1 จะยาวเท่าไหร่ A2 จะยาวเท่าไหร่ โดยดูที่มุมใช่ไหมครับ จากรูปนี้ตัวที่ติดกับมุมก็คือ A1 เพราะฉะนั้น A1 ก็จะยาวเท่ากับ A cos alpha ในมุม alpha นะครับ A2 ไม่ติดกับมุม ไม่ชิดกับมุม ก็จะเป็น A sin alpha เนาะเราสามารถแยก Vector 1ตัวออกไปเป็น Vector 2ตัวที่ตั้งฉากกันบวกกันได้ แล้วเราจะรู้ด้วยว่าแต่ละตัวมันจะยาวเท่าไหร่ โดยดูว่ามันเป็นตัวที่ชิดมุมหรือตัวที่ไม่ได้ชิดมุมเนาะก็เอาตรีโกณเข้ามาช่วยนะอีกอันหนึ่งที่เราได้เรียนกันไปในครั้งที่แล้วก็คือ กรณีที่เราหาผลบวกระหว่าง Vector 2ตัวบวกกัน แล้วเราไม่อยากจะเขียนรูป เราอยากจะคำนวณตัวเลขเอาใช่ไหมเราก็หาออกมาได้เป็นสูตรในการคำนวณ หาผลบวกของ Vector 2ตัวบวกกัน อย่างในรูปนี้เราจะหาผลบวกของ Vector f หมายเลข1เนาะกับ f หมายเลข2บวกกันนะครับ เราก็เอา f หมายเลข2มาเขียนต่อจาก f หมายเลข1แล้วก็ลาก Vector จากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย ก็คือสมมุติว่าชื่อว่า Vector r ก็คือผลบวกของไอ้2ตัวนี้บวกกันนั่นเองใช่ไหม Vector r เราสามารถหาขนาด ถ้าเราเขียนรูปเราก็วัดเอาได้ แต่ถ้าเราไม่อยากจะวัดเราสามารถใช้สูตรก็คือ Vector r หรือไอ้เจ้า Vector ที่เป็นผลบวกเนี่ยยกกำลังสองจะเท่ากับขนาดของ f1 กำลังสองบวกขนาดของ f2 กำลังสองบวกด้วย2 f1 f2 cos เซตาใช่ไหมครับ นี่คือผลบวกนะงั้นถ้าเกิดเราจะหาตัวเดียวเฉยๆ มันก็คือ square root ของไอ้เจ้า f1 กำลังสองบวก f2 กำลังสองบวก2 f1 f2 cos เซตาก็คือมุมที่ 2 ตัวมันทำระหว่างกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถออกมาเป็นสูตรที่ใช้ในการหาผลบวก ทีนี้มันจะเอาไปใช้ยังไงเรามาดูโจทย์เนาะ จากรูปนี้เป็น Vector u กับ Vector v 2ตัวทำมุมกันเซตา Vector u คือ 10 เมตรต่อวินาที อันนี้เป็นความเร็วเนาะความเร็วก็เป็น Vector Vector u มีขนาดเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที Vector v มีขนาดเท่ากับ 12 เมตรต่อวินาที เรามาลองดูว่าสมมุติว่ามี 2 กรณี กรณีที่ 1 มุมระหว่าง Vector u กับ Vector v คือ 30 องศา กรณีที่ 2 90 องศา ถ้าเราต้องการจะหา ผลบวกของ Vector u กับ Vector v ว่าจะมีขนาดเท่าไหร่เนาะก็คือกี่เมตรต่อวินาทีนั่นเอง บวกกันก็จะมีหน่วยเดิมใช่ไหมครับ เราทำแบบนี้ได้เลยไหม 10 บวก 12 ตอบ 22 ได้ไหม ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะมันเป็น Vector เวลาบวกต้องคำนวณทิศทางเนาะ มันไม่ใช่สเกลาร์ถ้าบวกกันแบบนี้ก็คือเหมือนเอาตัวเลขขนาดบวกกันตรงๆ อันนี้เป็นการบวกกันแบบสเกลาร์ถ้าเราดูดีๆเราจะพบว่า u กับ v ไม่ได้มีทิศทางเดียวกัน มันทำมุมเซตากัน เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะเอา 10 กับ 12 มาบวกกันได้ตรงๆเป็น 22 ถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงเนาะหนึ่งก็คือเขียนรูป 2 ถ้าไม่อยากจะเขียนรูปเรามีสูตรใช่ไหมครับ เรามีสูตร ถ้าเราต้องการหาขนาดของ Vector u กับ Vector v ขนาดของมันยกกำลังสองจะเท่ากับ u กำลังสองบวก v กำลังสองบวก 2 u v cos เซตาไหมเรามาดูทีกรณี กรณีที่ 1 มุมเท่าไหร่นะครับ 30 องศา เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าขนาดของผลบวกยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ u กำลังสองก็คือ 10 v กำลัง v ก็คือ 12 นะครับ ก็คือ 10กำลังสองบวก 12กำลังสองบวก2คูณ10คูณ12 cos 30 องศาในกรณีที่ 1 นะครับ ได้อะไร 100 บวก 144 บวก 240 cos 30 ก็คือเท่าไหร่ครับ รูท3ส่วน2เนาะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ ก็คือ 244 บวก 120 รูท3นั่นเอง อันนี้คือขนาดของ u บวกขนาดของ v ยกกำลังสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาแค่ขนาดของ u บวกกับขนาดของ v เฉยๆ ก็คือจะต้องเอาตัวนี้มาถอดรูท อันนี้ไปจิ้มเครื่องคิดเลขเลยนะครับ จะได้ประหยัดเวลาเนาะ ได้เท่าไหร่ก็คือคำตอบนั้นนั่นเองนะครับ ก็คือคำตอบนั้น หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที อันนี้คือกรณีที่ ทำมุมกัน 30 องศาเนาะ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งถ้าทำมุม 90 องศา เมื่อกี้ทำมุม 30 องศา เราก็ใช้คอส 30 ใช่ไหมครับในการคำนวณ เนาะ วาร์ปไปเลยนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ 2 มุม 90 องศาใช่ไหมครับ เราทำไง ก็คือเหมือนเดิมขนาดของ u บวก v ก็คือ ขนาดของ u ยกกำลังสองบวกขนาดของ v ยกกำลังสองบวก2 u v cos เซตา นะ แทนค่าเข้าไปครับ ตรงนี้ก็คือ 10กำลังสองนี่ก็คือ 12กำลังสอง บวก2คูณ10คูณ12แต่ตอนนี้ cos ตรงนี้คือ cos 90 องศา ซึ่ง cos 90 องศาคือ 0 ครับ งั้นก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือ 0 ใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือออกมาแค่ขนาดของ u บวก v ก็คือ 10กำลังสอง บวก 12กำลังสองเหลือแค่นี้ ก็คือพีทาโกรัสนั่นเอง เพราะว่ามันเป็น 90 องศา ใช่ไหมครับ ผลบวกของมันก็คือ สามารถเอาพีทาโกรัสมาใช้ได้เลยนั่นเอง เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือเราก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะครับถ้าเราทำต่อให้จบเนาะ มันก็คือ 100 บวก 144 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ 244 ดังนั้นขนาดของ u บวก v อันนี้คือขนาดของ u บวก v ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้าเป็น u บวก v เฉยๆก็คือรูทของ 244 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเอง นะครับ อันนี้คือการเอาไปใช้เนาะนี่คือเอาไปใช้ แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะหาลบกันบ้างล่ะ อันนี้บวกใช่ไหม ถ้าเราต้องการหาลบกันบ้าง เรากลับไป ทบทวนอีกทีหนึ่ง ถ้าเราต้องการหาผลบวก ของ Vector 2 ตัว ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก 2a b cos เซตา ถ้าต้องการหาผลลบ ก็เปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบเนาะ ดังนั้นถ้า ตัวอย่างเมื่อกี้เลยก็คือ เราบอกว่าเรามี Vector u Vector v ใช่ไหมครับ ทำมุมเซตาเนาะสมมุติเซตาเท่ากับ 30 องศาอันแรก แล้วเราก็บอกว่า u คือเท่าไหร่นะครับ 10 เมตรต่อวินาที v คือ 12 เมตรต่อวินาทีใช่ไหม เราจะหาผลลบเราทำไง ผลลบ ยกกำลังสองก็คือ u กำลังสองบวก v กำลังสองลบ 2 uv cos เซตานั่นเอง ก็คือ 10 ยกกำลังสองบวก 12 ยกกำลังสองลบ2คูณ10คูณ12 cos ในที่นี้คือ 30 องศานะครับ 100 144 ลบ 240 รูท3ส่วน2 244 244 ลบด้วย 120 รูท3นั่นเอง นี่คือ u บวก v ไม่ใช่บวกแล้วนะครับตอนนี้ แต่มันเป็นผลลบ ยกกำลังสอง ดังนั้นถ้าหาผลลบเฉยๆที่ไม่มีกำลังสอง ก็คือถอดรูท244 ลบ 120 รูท3นั่นเอง หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นจากสูตรนี้เราก็สามารถหาได้ทั้งผลบวกและผลลบของ Vector 2 ตัวเนาะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะครบถ้วนเรื่อง Vector ที่เราจำเป็นต้องรู้ในระดับชั้นม.ต้นแล้วนะครับ ก็ส่วนที่สำคัญมากที่จำเป็นจะต้องเอาไปใช้ต่อในม.ปลายด้วย ก็คือเราสามารถแยก Vector 2 1ตัวเป็น Vector 2ตัวที่ตั้งฉากกันบวกกันได้นะครับ โดยที่ตัวแรกเนี่ยให้ดูว่าชิดหรือไม่ชิดเนาะ ถ้าชิดก็คือเราก็เอาฟังก์ชัน cos มาใช้ ถ้าไม่ชิดก็คือใช้ฟังก์ชัน sin 2ก็คือสูตรในการหาผลบวกเนาะดูรูปดูอันนี้ดีกว่า ถ้าเป็นบวกก็เป็นตัวแรกกำลังสองบวกตัวหลังกำลังสองบวก2หน้าหลัง แต่มี cos เซตามาช่วย โดยที่เซตาก็คือมุมระหว่าง Vector 2ตัวนี้นั่นเองเนาะถ้าสมมติว่ามันเป็นลบ เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายตัวข้างหลังเป็นลบนะครับ โอเค อันนี้คือเรื่อง Vector ลองกลับไปค่อยๆนั่งไล่ทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ